โอ้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ผมมีทีเวง ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า SCP-087 นะครับ ซึ่งผมไม่รู้อะไรว่า SCP-087 คืออะไร SCP-087 คืออะไร มันคือตัวเนี้ย ตัวอะไรเนี่ย คือว่านี้ไม่น่าใช่ คือหน้าตาแต่ละคนนี่มันหลายเผ่าพันธุ์จังเลยอ่ะ ดูแต่ละตัวดิ ว่าแฟนคลับตัวนี้เยอะอยู่ ใครที่เล่น Roblox ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เยอะมากไอตัวเนี้ย มันหน้าตา base พื้นฐานเลยมั้ง งั้นเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราต้องวางเนื้อเรื่องก่อน เราคือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ผู้ได้รับหน้าที่ในการวิจัยเรื่องราวของ SCP-087 มาดูกันว่าเราจะรอดชีวิตได้หรือไม่ ประสบการณ์ที่ดีสุดคือการใส่หูฟัง เสียงนี้อาจจะดังไปบ้างบางช่วง เราจะเป็นกล้องข้อมูล SCP-087 ทำงาน วิดีโอถูกปิด เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ไม่อยู่แล้วกลับไปนั่งจิบกาแฟดีกว่า ออกได้ ออกจากเกมเฉย รู้ไหมว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไม่ควรจะกลัวความมืดแต่อย่างใด เราไม่ห่วงว่าที่นี่จะมืดแค่ไหนหรือยังไงก็ตาม แต่บอกเลยว่ารู้สึกว่าภาพมันแคบมาก อาจจะต้องเดินลงไปทั้งเกมเลยก็ SCP-087 คือ SCP ทางบันไดไม่มีไฟ ผู้สำรวจจำเป็นต้องมีไฟติดตัวมา 75 วัตต์คือไฟที่ต้องสว่าง ก้นบึ้งของ 087 ยังไม่มีใครค้นพบ มีชั้น 5 แล้ว ทำไมไอ้เลขนั้นเหมือนเรากำลังเข้าใกล้สู่จุดศูนย์กลางขึ้นเรื่อยๆ เมื่อห่างออกไป ชั้น 9 แล้วจ้า ทำไม เอ้ย ว่าชั้นบันไดมันยาวขึ้นเรื่อยๆ เสียงบรรยากาศมันเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วตอนนี้ เหนื่อยอะ หัวใจเต้นแรง ผู้เข้าทดสอบนั้นได้ยินเสียงของเด็กราวอายุ 10-15 ปีกรีดร้อง ไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้เด็กที่ร้องได้ ไม่ชอบเกมผีเลยยันดากมาเล่นอีกเหรอ ควรลงไปให้ลึกๆก่อน ใครร้องอะไรอ่ะ ประมาณแบบถ้าวิ่ง คุณได้เสียงร้องไห้อยู่ด้านล่างนี้ เสียงอยู่ประมาณชั้น 6 ลงไปได้มั้ง หนึ่ง โอ้ ไม่ อีก 6 ชั้นน่ะสันนิษฐาน 1 2 3 4 ฮะ หลังจากค้นพบ SCP-087 ก็ได้สำรวจอีกหลายครั้ง ความลึกที่เป็นไปได้นั้นลึกเกินไปโอ้ยอ่านไม่ทัน ไม่ทราบว่าตอนนี้มีที่สิ้นสุดไหม โอ้ มีอะไร มีอะไร แล้วเข้าไป90 เมตรแล้วนะ โอ้ my god เรามาอยู่ชั้น 34 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้100แล้ว เห็นอนาคตตรงหน้า เดินลงทุกทีมันไฟกระพริบบ่อยจังเลย40แล้ว อะไรอ่ะ ทำไมมีหลุมตรงกำแพงตรงเนี้ย อ้าวชิต มีหลุมอยู่ตรงนี้ดูไหมดูหน่อย มืดเกินไปมองอะไรไม่เห็นเลย พอหันมานี้ปุ๊บเจอ ไม่เจอ ไปต่อ อ๋อมันอยู่ด้านหลัง ที่ดูหลุมไปนั้นมันอยู่ด้านหลัง ทำไมเราต้องมาทำงานนี้เนี่ยเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์แค่นั้น ควรจะอยู่ข้างบนไม่ใช่หรือไงจ๊ะ มีชิ้นส่วนตกลงมาแฮะ มองขึ้นไปอยู่ตรงนู้นก่อน เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์แค่นั้นไม่ใช่เหรอ ต้องมาทำเรื่องที่ โวเสี่ยงบ้าบอขนาดนี้ โดนไฟไหม้มา โดนไฟไหม้อะ แค่เกมแกนี่ก็ไม่กล้าเล่นละมาเล่นเกมนี้จนได้ เมื่อกี้ใครอ่ะ โอ้โห เริ่มหลอนประสาทแล้วเดี๋ยว มันเล่นเอาตรงหน้าเลย การแค่คือ52เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม โอ้มาเจ้าพวกเราไม่ได้คิดไปเอง เดินอยู่กับที่ ยัง51อยู่เลย มายัง51อยู่ ปกติเด็กตอนเดินลงบันไดเดินยังไงครับ เดินแบบว่ามองขึ้นบนแล้วเดินเปล่าหรือมองล่างแล้วก็เดิน ผู้ทำการทดลองในนี้พบกับ SCP-081-1 เป็นแค่ใบหน้าว่างเปล่ายังไม่ระบุตัวตนแต่ไม่ใช่เสียงกรีดร้องแน่นอน คิดว่าไงไม่รู้แต่รุ่งมาก ไอตัวนั้นมันน่ากลัวไอหน้าฟันแดงอีกอะ ไอตัวฟันแดงเห็นจนชินจากเกมมาแล้ว เลือดใครอ่ะ โอ้โดนเลือดมันได้ด้วยอย่าโดนก่อน ไม่ถูกเลยกับอย่างนี้อีกแล้ว ฉันเกลียดแก แกทำให้ฉันตกหลุมละ มีหมาหอนนี่ หลุมอีกแล้ว มองไหมมองก็ได้ปะ สวัสดี เสียงอะไรบางอย่างข้างหลัง พระเจ้าเขาบังคับหันมอง มีบางอย่างชนกล้องของฉันร่วงลงพื้น คุณหยิบกล้องขึ้นมาใหม่แล้วก็ต่อ กล้องร่วงเลย ไม่ กะจะเดินถอยหลังแบบมีมหน่อยเดินถอยไม่ได้ มืดเกินไปมองไม่เห็น มันจ้องจะเล่นฉันจากความมืด ตัวนั้นทำให้ฉันดุ้ง ดู jump scare เริ่มชินแล้วนะ โอ้ มันเคยมีใครมาจุดไฟเผาด้านล่างนี้แน่เลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยขี้เถ้าอ่ะ นรก นรกเป็นทีนี้ดันดอนชอบหรือไม่ชอบก็ตามลงกระทะโมไม่น่าใช่ เร็ว อีกแค่30อีกแค่3เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าจอช้าขึ้น ไม่เห็นมีอะไร คืออะไรอ่ะ คือเส้นอะไรอ่ะ ไม่อยากโดนแน่เลยอ่ะ แล้วสปาเกตตี้ใครลอยอยู่กลางอากาศ โอ้ my หน้าจอมันขาวขึ้น เมื่อสปาเกตตี้ใครอ่ะต้องหลบแน่เลย มีแค่กำแพงเนี่ย ไม่งั้นเล่นแบบเรื่องนั้นอ่ะ เอาสเก็ตบอร์ดไป การสำรวจครั้งที่4ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป087เอาสเก็ตบอร์ดไปสไลด์ลงพื้นดิน เห็นไหมมี เราบันไดจับเนี่ย สไลด์ลงไปก็ได้แต่ไม่มองบนแล้ว มองบนแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น โอ้ ชั้นนี้แม่งไฟเผา ชั้นต่อไป SCP เป็นเมน เริ่มหลอน โอ้ my god ตรงมันโดนได้ไหมแท่งนี้ เดินผ่านมันไม่เป็นอะไร แต่รู้ไหมว่าตอนนี้เรามาถึงชั้นเกือบ80แล้ว สิทำไมมันมืดขึ้น พบวัตถุอนินทรีย์ประหลาดบนกำแพงของ 087 เป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตถูกกินในนี้ กล้องนั้นถูกค้นพบในนี้และผู้ถ่ายก็หายสูญไป มา 200 เมตรแล้วพวก จะ200รู้สึกเหมือนมีอะไรตามหลังมา ตอนนี้ 82 คืออะไรอ่ะ คือเจอหน้ามันห้ามลงเหรอ ไม่ เจอหน้ามันห้ามกลับขึ้นไปเหรอ ตามหลังมา ใช่ ห้ามอยู่นิ่ง โอ้ยเลือด โอ้ หมีคำราม 85 โอ้ เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่กล้องร่วงลงไปนั้นสัญญาณก็เริ่มขาดหายตามระยะทางที่ร่วง สมาชิกหลายคนนั้นได้รายงานว่ามีการเปิดประตูจากภายใน ทางเข้านั้นถูกปิดและไม่มีสิ่งใดออกมาในที่สุด สัญญาณเสื่อมลงเสื่อมลง และตกไปยังก้นบึ้งของที่ไร้สิ้นสุด ขอบคุณที่เล่น เกมมันหลอนบรรยากาศแต่มันมีอยู่แค่นี้ไม่ใช่ไง อะไรกูจ๊อบเหรอ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกแค่ตายไปแล้วอะ เกมมันแห้งจนเกินกว่าจะเป็นเกมไปได้ไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่า โอ้ เอาเป็นว่าพบกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ บอกเลยว่าเกมนี้มันแห้งเกินไปกว่าจะเล่น แต่เล่นเองนี่มันหลอนนะ เนื่องจากไม่มีประสบการณ์เล่นเกมผีงั้นก็เอาไว้เจอข้างหน้า ติดตามไม่ติดตามก็ตามใจ แต่ว่าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ